พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ขอทรงตรวจค้นและนำไปทางนิรันดร์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ เราพบกันวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับและแน่นอนว่าวันอาทิตย์พระธรรมของพระเจ้าที่เราจะใช้ศึกษาด้วยกันก็อยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับ หนุนใจคุณผู้ฟังที่จะได้เตรียมพระคริสตธรรมคัมภีร์เอาไว้ใกล้ๆตัวนะครับ ถ้าผมอ่านพระคำของพระเจ้าไป เชิญชวนคุณผู้ฟังที่จะได้เปิดพระคัมภีร์อ่านตามไปด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านสะดวกและพอจะทำได้นะครับ ซึ่งสดุดีที่เราจะอ่านด้วยกันวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่139นะครับ ก่อนที่เราจะมาอ่านพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับผมอยากจะนำคุณผู้ฟังที่จะได้ภาวนาอธิษฐานเพื่อเตรียมจิตใจของเราที่จะได้เข้าเฝ้าพระเจ้าที่จะได้อ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงสถิตทุกแห่งหน ข้ารักและซาบซึ้งที่พระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์ ขอให้พระวจนะของพระองค์ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะร่วมกันศึกษาในวันนี้ กระทำการอัศจรรย์ในชีวิตของข้าพระองค์ เปลี่ยนแปลงชีวิต จิตใจความคิดวิถีการกระทำการดำเนินชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีโอกาสถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตที่พระองค์ทรงปั้นแต่งที่พระองค์ทรงก่อร่างสร้างขึ้นด้วยการอัศจรรย์ด้วยความมหัศจรรย์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ และขอทอดพระเนตรว่า มีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ติดตามพระองค์ไปในทางนิรันดร์ ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ที่เราจะศึกษาด้วยกันผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันตอนนี้เลยนะครับขอคุณผู้ฟังที่จะเปิดพระคัมภีร์แล้วก็อ่านตามไปพร้อมกับผมครับ สดุดีบทที่ 139 ตั้งแต่ข้อ 1 เป็นต้นไป มีเนื้อความดังนี้ครับ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์ สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่น ถ้าข้าพระองค์ทำที่นอนไว้ในแดนคนตาย พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออก หรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียวและความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์ แม้ความมืดก็ไม่มืด กลางคืนก็สว่างอย่างกลางวัน ความมืดเป็นอย่างความสว่าง เพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดี โครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลับลี้ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ลึกแห่งโลก พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้น ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย ข้าแต่พระเจ้า สำหรับข้าพระองค์แล้ว พระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่ง รวมกันเข้าก็มากมายนักหนา ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทราย เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้น ข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสังหารคนอธรรมเสีย ส่วนเจ้าพวกคนกระหายเลือดจงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้าย พวกศัตรูของพระองค์ ใช้พระนามไปในทางที่ผิด ข้าแต่พระยาเว ข้าพระองค์มิได้เกลียดผู้ที่เกลียดพระองค์หรือ และข้าพระองค์มิได้ชิงชังผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์ดอกหรือ ข้าพระองค์เกลียดพวกเขาเข้ากระดูกดำ และนับเขาเป็นศัตรูของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์ และขอทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับจากหลักฐานต่างๆนะครับทำให้เรารู้ว่ากษัตริย์ดาวิดเป็นผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่139นี้นะครับและท่านได้เขียนพระธรรมสดุดีบทนี้ขึ้นในช่วงวาระ ที่มีแต่ความทุกข์ยากลำบากใหญ่โตในชีวิตของท่าน อาจจะเขียนขึ้นในช่วงที่ท่านถูกข่มเหงจากกษัตริย์ซาอูลหรือในช่วงที่มีการกบฏจากอับซาโลมที่แย่งชิงบัลลังก์ของท่านนะครับสเปอร์เจียนได้เขียนเอาไว้ว่า นี่เป็นหนึ่งในบทเพลงนมัสการศักดิ์สิทธิ์ที่โดดเด่นที่สุด เป็นการร้องเพลงกล่าวถึงการทรงทราบทุกสิ่งและการสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งของพระเจ้า โดยดูได้จากสิ่งเหล่านี้คือ การที่พระเจ้า ล้มล้างทำลายอำนาจของความชั่ว และความสว่างสดใส ของบทเพลงสดุดีนี้ เปรียบเสมือนหินบุษราคัมหรือผลึกแก้วอันน่ากลัวของเอเสเคียล ที่ส่งประกายแสงแวววาบออกมา จนทำให้กลางคืนกลายเป็นกลางวัน บทเพลงสดุดีบทนี้เป็นบทเพลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดของดาวิดบทเพลงหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นของสดุดีบทที่139นี้นะครับดาวิด ได้บรรยายการทรงทราบทุกสิ่งของพระเจ้าอย่างชัดเจน ความคิดของพระเจ้าที่ทราบความลับที่อยู่ลึกที่สุดแห่งใจของเรา พระองค์ทรงทราบความคิด แรงจูงใจและความประสงค์ความต้องการทุกอย่างของเรา ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าไม่ทรงทราบเกี่ยวกับตัวเราเลยนะครับ พระองค์ทรงทราบแม้กระทั่งเวลาที่เรานั่งและเรายืน พระองค์ทรงทราบแนวความคิดทุกอย่างของเราได้แต่ไกล คุณผู้ฟังครับการที่พระเจ้าทรงทราบความคิดทุกอย่างของเราทรงเห็นเราทุกสิ่งทุกอย่างทุกเวลานั้น ไม่ใช่เป็นภาพที่พระองค์ประสงค์อยากจะให้เรารู้แค่เท่านั้นแต่เป็นการอยากจะให้เราทราบว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกหนทุกแห่งทุกอิริยาบถทุกที่ทุกทางไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นกับเราทั้งหลายด้วยนะครับ สำหรับบรรดาผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้าปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจแล้วนะครับ การรับรู้ว่าพระองค์ทรงประทับอยู่ด้วยนั้นถือได้ว่าเป็นการปลอบประโลมใจที่สำคัญยิ่งสำหรับเราทั้งหลายเพราะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราหวาดวิตกหวาดกลัวอีกต่อไปเพราะพระเจ้าทรงดำเนินไปพร้อมๆเคียงข้างกับเราทรงอยู่กับเรา แต่สำหรับคนเหล่านั้นที่ยังดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดความบาป พวกเขาจะมีแต่ความหวาดวิตกมีความระแวงความหวาดกลัวเพราะจะมีประจักษ์พยานที่มองเห็นความคิดการกระทำความผิดความบาปของเขาตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงทราบวิถีทางชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมนะครับไม่มีใครจะสามารถซ่อนเร้นปิดบังสิ่งใดเอาไว้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ได้ นอกจากนี้นะครับ พระธรรมของพระเจ้าได้บรรยายให้เราได้เห็นพระสัญญาที่มหัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทรงมีต่อประชากรของพระองค์นะครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตบนโลกนี้เผชิญกับสงครามฝ่ายวิญญาณจิต องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นทั้งกองทัพหน้าที่คอยระวังหน้าและเป็นกองทัพหลังที่คอยระวังข้างหลังให้เราในขณะเดียวกัน และนอกจากนี้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นได้ทรงวางบนเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นพระหัตถ์แห่งการปลอบประโลมใจและพระหัตถ์แห่งการป้องกันภัยและเป็นการเสริมกำลังให้เรามีความมั่นใจว่าพระเจ้าชูกำลังให้แก่เราและเราจะไม่หวั่นต่อสิ่งใดนะครับ ซึ่งผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้นะครับท่านได้บรรยายว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านสถิตอยู่กับคนของพระเจ้าทุกที่ทุกแห่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับท่านเปรียบในเชิงสมมุติว่าไม่สามารถจะหนีพ้นพระพักตร์ของพระเจ้าได้นะครับไม่ว่าจะหนีจากปลายสุดด้านหนึ่งไปยังปลายสุดอีกด้านหนึ่งพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะหนีขึ้นไปที่สวรรค์พระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่นหรือจะนอนอยู่ในแดนมรณาหรือตกนรกพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นคือไม่มีที่ไหนที่จะหนีพ้นหรือไม่มีที่ไหนที่พระเจ้าจะไม่อยู่กับเรา หมายความว่าชีวิตของเราจะตกต่ำเพียงใดชีวิตของเราจะเลวร้ายเพียงใด หรือว่าชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความสุขจะเต็มไปด้วยชัยชนะและเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีที่นั่นพระเจ้าไม่เคยทิ้งเราพระเจ้าสถิตอยู่กับเราตลอดเวลา และนอกจากนี้นะครับผู้เขียนยังได้บรรยายว่าไม่ว่าเราจะหนีไปอยู่ที่ห่างไกลผู้คนแค่ไหนก็ตาม ถ้าที่นั่นมีแสงของดวงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องมาได้ก็เปรียบเสมือนว่าพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วย และไม่ว่าจะอยู่ในความมืดมิดความมืดทึบอะไรต่างๆก็ไม่สามารถปิดบังพระเจ้าได้เพราะสำหรับพระเจ้านั้นกลางคืนก็สว่างเหมือนกับกลางวัน คุณผู้ฟังครับถ้าเรามีพระเจ้าความมืดมนในหัวใจความมืดบอดฝ่ายวิญญาณหรือความคิดหมดหวังความมืดมนในความคิดในจิตใจของเราไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรไม่รู้จะทำอะไรต่อไป พระเจ้าจะเป็นเหมือนแสงสว่างส่องเข้ามาทำให้เราได้รับปัญญาและมีกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตสู้กับความมืดมนสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังต่อไปด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าที่วางอยู่บนเราที่เป็นพระหัตถ์แห่งฤทธิ์อำนาจและพระหัตถ์แห่งชัยชนะนะครับ คุณผู้ฟังครับและในข้อที่18ของสดุดีบทที่ 139 นี้นะครับ ดาวิดได้พูดถึงความหวังใจว่าแม้ร่างกายเราจะเปื่อยเน่าเราจะตายไปเราจะล่วงหลับไปก็ตามในวันที่พระองค์เสด็จมานั้นพระองค์จะรับเรากลับมาพร้อมกับพระองค์ดังนั้นเมื่อเราตื่นขึ้นเราจะพบพระองค์ที่นั่นนะครับ ในสดุดีบทที่139ข้อ18ดาวิดได้เขียนว่า ถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทรายเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์ นี่ถือได้ว่าเป็นความหวังใจที่วิเศษสุดนะครับเราทุกคนที่ล่วงหลับไปในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเมื่อพระองค์เสด็จกลับมารับเรา เราทั้งหลายที่ตายแล้วธรรมิกชนทั้งหลายที่ตายแล้วก็จะตื่นขึ้นกลับมาพร้อมกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนี่เป็นความหวังใจนี่เป็นความเชื่อของเราทั้งหลายที่จะได้อยู่กับพระองค์ตลอดไปนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับและในช่วงนี้ผมจะขอนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ขอหนุนใจให้เราทั้งหลายที่จะมีโอกาสอ่านสดุดีบทที่139ข้อ1ถึงข้อ6ช้าๆโดยแทนชื่อของตัวท่านเองในคำว่าข้าพระองค์ และในขณะที่อ่านนั้นให้ท่านเลือกมาข้อหนึ่งที่ท่านประทับใจมากที่สุดแล้วให้ท่านอ่านข้อนั้นซ้ำช้าๆหลายๆรอบและอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าองค์นี้ผู้ที่รู้จักคุณดีที่สุด ดังนั้นจึงเป็นการสมควรแล้วที่เราไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าองค์นี้ที่รู้จักเราดีที่สุด และให้ท่านกระทำแบบเดียวกันนี้ในข้อที่7ถึงข้อที่12ด้วยนะครับ พระเจ้าทรงใส่ใจเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลก ไม่ว่าเราจะรู้สึกอยากหนีใครไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ด้วยความกลัวความอายความรู้สึกต่ำต้อยความผิดพลาดความรู้สึกผิด แต่พระองค์ทรงใส่ใจเราและจะทรงช่วยเราอย่างแน่นอน ขอเพียงให้เราไว้วางใจในพระองค์ ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเราอย่างอัศจรรย์ เริ่มต้นจากขนาดเล็กนิดเดียวที่เริ่มปฏิสนธิในท้องของแม่เราจนเติบโตสูงใหญ่มาในปัจจุบันนี้ นอกจากร่างกายภายนอก พระเจ้าก็ทรงสร้างเราให้มีศักดิ์ศรี มีคุณค่า และมีเป้าหมาย เพราะพระองค์ทรงสร้างเราทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกตามพระฉายาของพระองค์ พระเจ้าทรงต้องการให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ทั้งความคิด ความประพฤติ คำพูดและการกระทำ เพราะพระองค์กำลังทรงสร้างเราขึ้นใหม่ ให้ไปสู่ทางนิรันดร์ ดังนั้นให้เราทูลขอให้พระเจ้าที่จะทรงตรวจสอบดูเราทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ หากมีสิ่งใดที่พลั้งพลาดผิดไป ให้เรารีบสารภาพกลับใจเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้พระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์จะสถิตอยู่กับเราทุกที่ทุกแห่งนั้น ทำให้เรามีความมั่นใจปลาบปลื้มใจและกล้าในการที่จะดำเนินชีวิตกับพระองค์ แม้ว่าขณะนี้ยังอยู่ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความทุกข์ ท่ามกลางความโศกเศร้าก็ตามที เพราะพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอไปเป็นนิจ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในรายการต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ฉันตั้งความหวัง สักวันหนึ่งคงจะพบ ก่อนที่จะจบ ชีวิตอย่างเวทนา หวังพบความรัก สักครั้งคงชื่นวิญญาณเฝ้าคอย เวลา จนกว่าจะพบความหวัง อดีตโชคช้ำพลาดพลั้งด้วยความหม่นหมอง ต้องน้ำตานอง ร้องไห้ไม่เคยหยุดยั้ง เฝ้าทนกล้ำกลืน สะอื้นเหมือนคนสิ้นหวัง ทุกมา ประดัง ความหวังฉันอยู่แห่งไหน เวลา ผ่านไปด้วยความขมขื่น ที่ต้องทนฝืนกล้ำกลืนความเศร้าเสียใจ มาบัดนี้ฉันเริ่มพบความแจ่มใส สู่ชีวิตใหม่ มั่นใจด้วยความยินดี ฉันพบความหวัง ที่เฝ้าเมื่อมองไปหา ความรักล้ำค่า ช่วยพาให้สุขชีวิต พระคริสต์ทรงช่วยให้ความสุขและยินดี พระองค์ ช่วยชี้ ทางสุขชั่วนิรันดร เวลา ผ่านไปด้วยความขมขื่น ที่ต้องทนฝืนกล้ำกลืนความเศร้าเสียใจ มาบัดนี้ฉันเริ่มพบความแจ่มใส สู่ชีวิตใหม่ มั่นใจด้วยความยินดี ฉันพบความหวัง ที่เฝ้าเมื่อมองไฟหา ความรักล้ำค่า ช่วยพาให้สุขชีวิต พระคริสต์ทรงช่วยให้ความสุขและยินดี พระองค์ ช่วยชี้ ทางสุขชั่วนิรันดร